ดูวิวตรงนี้ระหว่างเดินทางไป ท่าเรือ เขื่อนเชี่ยวหลานนะท่าเรือเทศบาลเขื่อนเชี่ยวหลานดูวิวตรงนี้แสดงว่าใกล้แล้วเนี่ยใกล้เขื่อนเชี่ยวหลานแล้ว มองริบๆตรงนั้นน่าจะเป็นเขาสกแล้วล่ะ อีกไม่นานก็คงจะถึงแล้ว ทั้งฟ้าทั้งเขาป้าดดู วิวนี่งามมากเลยอะ เส้นทางสู่ เขื่อนเชี่ยวหลาน กับบ่าวเพชร J.P บ่าวเพชรกินเที่ยว เส้นนี้สวยๆเส้นนี้งามนะเส้นตรงแบบ สองข้างทาง ข้างหน้าก็เป็นเขา สำหรับคลิปนี้คลิปสั้นคลิปสั้นๆคลิปนี้ก็จบด้วยวิวสวยๆของเทือกเขาน่าจะเป็นพืชเขาเดียวกับเขาสกอุทยานแห่งชาติเขาสก เส้นทางมุ่งสู่เขื่อนเชี่ยวหลานครับขอบคุณครับเจอกันคลิปต่อไปเด้อ